สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพามา รีวิว ชม โลหะปราสาทภายในนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคน นะครับที่ ขับรถผ่านหรือไม่ว่าจะเป็น กลุ่มเพื่อนๆจักรยานนะครับ น่าจะเคยปั่นผ่านแล้วก็ถ่ายรูปกัน บ่อยนะครับ นี้ เปิดว่าวันนี้เนี่ย ผมมาติดฝน ก็เลยถือโอกาสนะครับ มา รีวิวให้เพื่อนๆชมแล้วกันนะครับว่าที่นี่มีอะไรให้ชมบ้าง เดี๋ยวตามมาชมเลยครับนะฮะ มาถึงเนี่ย ก็จะมีนะครับ ห้องชมพระบรมสารีริกธาตุนะครับชมนิทรรศการมีลูกศรแปะด้วยที่พื้นเป็นสีเขียว เดินตามลูกศรเลยนะฮะ
ณ บริเวณที่ใกล้เคียง เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของเกาะรัตนโกสินทร์ชั้นนอก พื้นที่แห่งความงดงามของประวัติศาสตร์ไว้อย่างไม่เสื่อมคลาย วัดราชนัดดารามวรวิหารแห่งนี้ คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อันเป็นสักขีพยานถึงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาระดับในโกอย่างประณีต บานประตูและบานหน้าต่างเขียนลายจิตรกรรมอันงดงาม ภายในประดิษฐานงามมาจนถึงปัจจุบัน โดยคำว่าโลหะปราสาทเป็นชื่อดั้งเดิมของอินเดียเรียกมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลหมายความถึง คฤหาสน์ที่มียอดเป็นโลหะในการก่อสร้างนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ช่างพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า หลังเสร็จงานซึ่งเป็นปีครบรอบ สองร้อย ปีแห่งการพระครบ ห้าสิบ ปี ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ชั้นนี้จะเป็น ชั้นชมทัศนียภาพนะครับแล้วก็เป็นชั้นที่บูชาพระบรมสารีริกธาตุนะครับ อ่าซึ่ง อยู่ตรงไหนเราต้องหาก่อนนะครับ วิวมุมสูงจากที่เราขึ้นมา อยู่บนปราสาทโลหะปราสาทนะครับ วัดราชนัดดา สวยดีนะครับ ตอนนี้ผมยังหาพระบรมสารีริกธาตุไม่เจอแต่ผมคาดว่าน่าจะอยู่ชั้นบนเนี่ยครับแต่ว่าไม่มี ไม่มีทางเดินขึ้นไป ก็เดี๋ยวยกมือไหว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับโอเคครับเจอทางขึ้นแล้วครับ อ๋อแคบมากเลยครับ นี่ครับจะมีที่ให้ อ่าคล้องมาลัยนะครับแล้วก็นั่งไหว้ตรงนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาต ไหว้พระบรมสารีริกธาตุก่อนนะครับ เอ่อสักการะเสร็จแล้วนะครับผมว่า จะเดินลงนะครับก็จะแวะ เยี่ยม ทุกๆชั้นให้ชมนะครับ อันนี้อาจจะเป็นชั้นพระอริยบุคคลนะครับ พระอริยบุคคลก็คือบุคคลผู้ประเสริฐสูงสุดความประเสริฐสูงสุดด้วยได้กระทำให้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญา การจำแนกพระอริยบุคคลออกเป็นสี่ประเภทนั้นท่านจำแนกโดยการที่พระอริยบุคคลเหล่านั้นสามารถละกิเลสทั้งสามระดับคืออย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดได้แตกต่างกันออกไป ลงมาถึง ชั้นสถานที่นั่งสมาธินะครับ พามาชมนะครับ ก็จะเป็น มีโถง โถงโล่งโปร่งนะครับ ชั้นนี้นะครับก็จะเป็น ชั้นเดินจงกรมนะครับ เดินจงกรมก็คือการเดินทำสมาธินะครับ เสียงเงียบสงบนะครับอยากจะฝาก ทุกทุกท่านนะครับที่ได้ดูคลิปนี้นะครับโดยเฉพาะ ชาวพุทธนะครับ เวลาท่าน มาท่องเที่ยว วัดหรือโบราณสถานต่างๆนะฮะ ขอความกรุณา อย่าโวยวายโวกเวกเสียงดังนะครับ เพราะว่าวัดและโบราณสถานต่างๆเนี่ย โดยปกติแล้วจะเป็นที่เงียบสงบนะครับเราสามารถเดินชมเดินคุยกัน หรือถ่ายรูปได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เสียงดังนะครับ ผมเชื่อว่า ชาวต่างชาติเนี่ย เขาจะได้ทำตามนะครับ ชั้นนี้จะเป็นสถานที่อ่านหนังสือนะครับ ก็น่าจะเป็นที่ศึกษาธรรมะของ พระสงฆ์ ในวัดนี้นะครับ มุมภายในก็จะเป็นสี่มุม จตุรทิศนะครับคล้ายๆกัน ก็ไม่มีอะไร นะครับ บางด้านก็ จะมีพระพุทธรูปนะครับ นี่ครับ เป็นพระพุทธรูปเก่า นะครับเรียงราย ใช่ไหมครับ